เหมือนเดิมค่ะ หักหน่อไม้จ้ะพี่น้อง โอ้โห วันนี้
หน่องาม
มีแต่หน่องามๆ เลยจ้ะมื้อนี้ นี่ อันนี้สองยาม สองยามของจ๋า อันนั้นยามของอันไอตา ดู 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 ดูหน่อไม้ โอ้โห ปาดจ้ะพี่น้อง กองเบ้อเริ่มเทิ่มเลย แล้วก็อีกถุงหนึ่งจ้า <laughs> อีกถุงหนึ่งอยู่ข้างล่างจ้ะ มื้อนี้พ้อหลายเอาหลายจ้ะพี่น้องจ้า คนมักโลภเนาะจ้าก็ได้ แต่หน่องามๆ จ้ะนี่ เก็บใส่ถุงแล้วจ้า มื้อนี้คนหลาย แต่ก็ได้คือเก่าจ้ะ หน่อไม้สวยๆ เลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เลือกเด้อจ้า ได้เบิ่งหน่อนี่ดู โอ้โห ส่ำแขน ไอ้ตาคือได้แต่หน่อใหญ่ๆ แท้
มื้อนี้ก็หน่อใหญ่ก็บ่หลายดอก แต่ว่าก็หลายกว่าทุกมื้ออยู่
มื้อนี้หน่องาม
มีแต่หน่องามยาวๆ
แม่น โอ้ โอ้ มื่น มื่น ฝนตกแฮงคือเก่าจ้ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกบักแฮงคือเก่า ส่วนมากเขาเจ้าเอารถไถมาจ้ะ เพิ่นพากันเอารถไถมา จากะมอไซค์
ของเรามันคือหลายแล้ว มันคือเบิดไปแล้ว
คนละคัน เอาให้มันเบิดเด้อ ยุงก็หลายหลายจ้ะพี่น้องในป่าหน่อไม้นี่ เบิ่งป่าหน่อไม้ อยากให้เบิ่งวิวทิวทัศน์ป่าหน่อไม้ นี่ บ่ฮกดอกจ้ะ แต่ว่ามันหังซันซื่อๆ มันเขาหน่วยใหญ่ พ่อกับแม่ก็มา แต่ว่าเอารถไถมา อู้ ลงไปพุ้น ถุงหน่อไม้ถุงหนึ่งอยู่ทางใต้พุ้นจ้ะ อยู่ใต้เขา มื้อนี้จ้าก็มาเขาหัวสะพานคือเก่าจ้า อำเภอหนองบัวระเวเด้อ นี่ละจ้า นี่ให้เบิ่งผลงานฝากไว้แค่นี้ละจ้า พ้อกันใหม่เด้อ วู้ พุ้นน่ะ ผู้มีคนอยากอ้าง <laughs> พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ